ตอนนี้รายได้ร้านลาบดีกว่ารายได้ของไทยเอ็มอีกนะครับ
ก็คุณจบ
โอ้ไข่แดง ไอ้ผมให้3ผ่านครับคณะกรรมการครับ
อร่อยครับ
กรอบ
อร่อยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
ราฮามาจิ
ซอสมันปูครับ
ซอสมันปูด้วย แซ่บอีหลีครับไอ้
อะไรได้สุดครับ
สมัยก่อนเนี่ยนี่เป็นอยู่บิ๊กไบค์แพรมนะครับใหญ่โตข้างบนนี่มีผับร้านอาหารใหญ่โตแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ร้านทุกอย่างแม่งคือหยุดนิ่งสนิทเกือบเจ๊งนะครับก็น้องนาจาเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนี่เขาบอกเอ้ยจำได้ว่าพนักงานทีมงานนี่แหละทำอาหารเก่งเป็นคนอีสานก็เลยลองเปิดแบบร้านเล็กๆเลย เนี่ยมีแค่บูธเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็คือคนมากินแล้วติดใจจนมันกลายเป็นร้านที่โด่งดังตอนนี้เหมือนกับร้านข้างบนคือปิดหมดนะมาเปิดร้านนี้อย่างเดียวแล้วเดี๋ยวดูนะตอนเย็นมันน่าจะกระจายโต๊ะมาถึงขนาดนี้เลยถึงแม้ว่าจะเป็นร้านไฮโซนะครับแต่ว่าจานหนึ่ง40-50 บาทนะครับตามปูละ40 บาทนะครับไม่ได้แพงมากนะครับราคาคือเข้าถึงได้แล้วก็จะมีพวกเมนูแบบพรีเมียมเป็นพวกเนื้อดีๆอะไรเงี้ย
ลองไหมครับ
ไม่เอาครับใครจะไปแดกวัวใครอยากกินเลยสั่งเลยได้เดี๋ยวพี่จะซื้อแปะ
แต่นี่
ก้อยปลาอาจิแต่
จัดไป
จัดไป8ที่ นี่
ปลาทูน่าลมควัน
สั่งไฮโซแล้วสั่งของไฮโซแล้วพวกมึงเนี่ย
เอาเข้าคอนเซ็ปต์ไหมพี่
พี่บอลสั่ง2อย่างแล้วเอาเลย
พี่ว่าแล้ว
โซดากับน้ำแข็งครับ
โอ้พี่บูมาแล้ว
อันนี้คืออดีตนักร้อง
นั่นคือ
ทาทา นี่
ก็คุณจบ
โอ้ อันนี้ผมให้3ผ่านครับคณะกรรมการ นะครับเสือนะครับจะเป็นแบบสไตล์แบบฟิวชั่นกับญี่ปุ่นหน่อย มันจะแตกต่างเสือบ้านเราคือเนื้อเขาน่าใช้เกรดที่มันพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะส่วนตัวพี่ชอบกินเนื้อแบบอย่างเงี้ยนุ่มๆหน่อยนะแก่เลยอ่ะเดี๋ยวฟันหลุดเดี๋ยวฟันหลุดไข่แดงครับไข่แดง ดีไม่หวานเกินไปอย่างที่บอกที่นี่เขาเน้นแบบนัวนัว มันเค็มๆแซ่บครับเอาครับลุยครับลุยครับ
เหลืออีกอันนึงครับพี่ชิมมันนะครับ
เรียบ ได้ครับได้ได้
อะไรได้สุด
อันนี้ครับ
อร่อยค่ะแต่กลิ่นข้าวคั่วมันกลบรสชาติมดแดงมันนิดนึงแต่ก็ถือว่าใช้ได้
นะครับ
อุ้ยยังดิ้น
แต่สดจริงเขามาเมื่อเช้า
กรอบ
โอ้ว้าวว้าวว้าว
ครับ อร่อยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย
เลย
ไม่เคยครับดูในทีวี
ยังไม่ทุ่มหนึ่งเลยนะ6 โมงกว่าเนี่ยคนเต็มร้านแล้วอย่างที่บอกตอนเย็นพวกเขาจะถอยรถออกแล้วขยายร้านเข้าไปอีก สวัสดีครับไอเชฟแล้วก็ร้านนี้หนึ่งในเสน่ห์ก็คือมีเมนูแปลกๆตลอดเวลาเชฟลองจัดแบบพวกเมนูกับแกล้มมาสัก2-3อย่างหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
กับแกล้มแบบแซ่บๆนะครับเชฟครับ
มาก็เดินขึ้นไปข้างบนแต่เชฟอยู่ข้างบนไม่ใช่ร้านนี้
อันนี้
เป็นเมนูฟิวชั่นนะครับเชฟไทยเป็นปลาจิ
ราฮามาจิ
ซอสมันปูครับ
ซอสมันปูด้วยอันนี้คือจะจิ๊ดจ้านเลยไหมเชฟ แซ่บไปเลยครับไอ้
ครับ
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องหน่อยครับเชฟ
เชิญชวนมาทานได้นะครับส้มตำฟิวชั่นอาหารอีสานญี่ปุ่นนะครับตัวเกียรติถนนนะครับร้านแซ่บแม่ลือตอนนี้มีเดือนหน้าก็เป็น4 สาขาแล้วนะ
ฮะ4 สาขาเลยเหรอ
ครับผม
ตอนนี้รายได้ร้านลาบดีกว่ารายได้ของไทเอ็มอีกนะครับผมขอบคุณครับเชฟครับ